ฮ้ยอะไรวะเฮ้ยนกมานี่ดิเฮ้ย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 ไปไหนมานี่มานี่มานี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีลุงป้านาอาทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมหนึ่งนะครับ YouTube เกียร์8โกดและน้อง
นนท์ครับ
ช่องอะไร
ช่อง NONJ 79ครับผม
อะไรคือ
คู่แฝดล่าท้าผีครับ
แล้วถ้าเขาจะพิมพ์ค้นหาเนี่ยเขาพิมพ์ว่ายังไงคู่แฝด
ล่าท้าผีครับ
คู่แฝดล่าท้าผี
ครับ ถ้าไปเจอ NONJ 79เจอเลยครับ
อ๋อ ก็คืออย่างนี้นะครับน้องนนท์เนี่ยเป็นเขาเรียกดาว TikTok ใช่ไหมน้องนนท์เป็นฝาแฝดกับนก
ครับ
ใช่ไหมเป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับ ครับ
ไอคนนี้ก็เป็น น้องอีกทีนึง
ครับ
นะครับก็คือวันนี้ เซอร์ไพรส์มากผมขับมอไซค์มาถึงจังหวัดนี้เลยนะโคตรไกลเลยนะครับมาจากเชียงใหม่อ่ะ บิดมา104 100 <laughs> นะครับก็ผมน้องเขาบอกว่าที่เนี่ยมันมี location เยอะไม่ว่าจะเป็นผีกองกอยไม่ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์ร้างนะครับไม่ว่าจะเป็น สถานที่ที่แบบเล่นของอ่ะแล้ววันเนี้ยแล้วคิดดูนะผมมาถึงปุ๊บเนี่ยน้องเขาพาผมขึ้นมา เอารถจอดไว้ตรงนู้นตีนภูเขาอ่ะคือมันจะมีทางเขาเรียกว่าเป็นทางให้คนแบบเดินขึ้นมานะน้องเขาขี่รถ สามล้อเครื่องใช่ไหม
ชามล้อไฟฟ้าครับ
สามล้อไฟฟ้าพวกผมสามคนเดินตามเขาอ่ะ <laughs> ให้เขานำนะครับนะทีเนี้ยน้องเขาพามา location เขาเรียกว่าเป็น location ที่ เหมือนมีพระเล่นของแล้วทิ้งกุฏิไว้อ่ะ ผมไม่แน่ใจเพราะมันต้องเดินขึ้นไปเขานะครับนะดังนั้นนะพวกเราก็เลยมากัน4คนเพราะว่าผมกับ น
น้องนกครับ
กนะครับจะเดินขึ้นไปกัน แล้วก็จะให้น้องนนท์กับน้องเปรมเนี่ยรออยู่ตรงนี้ นะครับนะเพราะว่ามันขึ้นไปยากลำบากมากนะครับนะดังนั้นเนี่ย เราจะพาพี่เพื่อนทุกคนเนี่ยไปสำรวจกันนะครับนะแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเห็นคือเห็นเจอคือเจอนะไม่มีเฟกไม่มีจัดฉากใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ตรงเนี้ยเท่าที่น้องเล่าให้ฟังมันเป็นกุฏิที่พระเล่นของใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วเขาว่าผีป่าและน้องว่าผีป่าเยอะไหม
เยอะมากครับพี่แล้วแรงด้วย
ผีป่าแรง
เยอะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมสังเกตนะครับ ไม่มีเสียงรถเสียงอะไรเลยผมพูดแล้วผมโคตรขนลุกเลย นะครับไม่มีรถไม่มีเสียงรถเสียงอะไรแบบ มากวนเลยอ่ะเงียบเป็นป่าเป็นอะไรเลย
ใช่ครับมันด้วย
เนาะ แล้ว ทีเนี้ย ที่เราไปเนี่ยมันเป็นกุฏิพระใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ข้าวของอะไรก็ยังอยู่นะครับแต่ตัวพระไม่อยู่แล้ว นะครับนะก็วันเนี้ยอุ๊ยอะไรกัดวะ
อุ้ย
เฮ้ยมด
อุ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้แมลงเยอะด้วยสิพี่
แรงมาก คุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจกันนะครับนะเดี๋ยว นกกับพี่ไป2คนเดี๋ยวนนท์รออยู่นี่
ได้ครับ ครับ
มีอะไรอย่าวิ่งหนีนะ
ผม <laughs> ไม่ได้ครับพี่
วิ่งหนีได้ป่ะ ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
อย่าวิ่งนะเว้ยไม่ใช่ออกมาแล้วไม่อยู่กัน2คนนี่ชิบหายเลยกลับไม่ถูกเลย
ไม่วิ่งครับ ครับผม เรียบร้อยเลย
โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวฝาก พี่เพื่อนทางเกียร์8โกสนะครับเข้าไปติดตามช่องคู่แฝดนรกเอ้ยไม่ใช่ คู่แฝดล่าท้าผีนะครับ N อะไรนะ
NONJ 79ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะ ไอตรงนี้เลยตรงที่ผมชี้นิ้วเนี่ยนะครับตามนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกับน้องจะขอเข้าไปสำรวจกันก่อนนะครับ ไป ก็ ไอ้นกพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวน้องเปรมอยู่ดูแลพี่นนท์ด้วยนะของพี่ก็อยู่นี่ ของแพงด้วยนะไอ้ <laughs> กระเป๋าฝากดูด้วย <laughs> หายมานี่ชิบหายเลยนะครับเดี๋ยวผมกับน้องเปรมจะ ผมกับน้องนนท์โอเคน้องนกจะเข้าไปกันนะ
น้อง นกครับผมน้องนก โอเคครับพี่
โอเคปะมันต้องเดินเข้าไป อีกโคตรไกลเลยนะครับ มีอะไรลองเรียกนะนนท์
ได้ครับพี่
โอเค
ผมตามหลังได้ไหมครับ
เฮ้ยนำดิ
เอา
โอ้โหจะให้คนมาเยือน นั่นได้ไง
ผมลุกเลย
เฮ้ยไอ้หนู อะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นห้องน้ำเนาะ
น่าจะเป็นห้องน้ำครับ
คืออะไรผ้าอะไรโคตรตกใจเลย ไปค่อยๆเดินไป
ผม
เห็นไหมไฟฉายมีไหม
ไม่มีแล้วพี่มันมืด
เอาของพี่ไปก่อนนะ
มันแดง
ส่องไป วันนี้มาถ่ายแบบฉุกละหุกนะครับนะอุปกรณ์ของน้องไม่ได้เตรียมมาโหดูทางคือเราต้องปีนกันนะ ปีนกันขึ้นไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม
นี่น่า เป็นห้องน้ำหรือเปล่า
ใช่ไหม โอเค สำรวจก่อนดิ
โอ้โห น่าจะไม่มีคนเข้าเลยนะพี่
เฮ้ย คือคุณผู้ชมครับ งงมากอ่ะ ปะเดี๋ยวเราเดินกันเรื่อยๆนะครับ โอ้ยมันไกลจังอะ
สักพักน่าจะถึงแล้วพี่
เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเหลืองๆวะ
ไม่ เดี๋ยว
อะไร เฮ้ย อะไรเหลืองๆ
อะไรพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูดิ
มันสลัวสลัวพี่ เสียงอะไรอะ
อะไรครับ
เดี๋ยว
อ๋อต้นกล้วยโอ้ยตกใจหมด
โอ้ตกใจพี่ผมเกือบวิ่งแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย เสียงอะไรวะมาดูดิ เสียงอะไรตรงเนี้ย เนี่ยบริเวณนี้แหละ ได้ยินไหม
ได้ยินพี่ได้ยินเหมือนกัน
เฮ้ย ส่องไฟดิ
ไม่มีอะไรเลยพี่ ชนแล้วไง
เฮ้ยเอาไงวะ นี่เรามากันสองคนนะคุณผู้ชม น้องนนท์กับน้องไอ้เปรมเฝ้าไอ้น้องเปรม
อยู่ข้างนอกครับ
กับน้องนนท์อยู่ปากทาง
ใช่ครับ
เชี่ยแล้ว เฮ้ย คุณผู้ชมครับ คือเราเดินขึ้นมาเมื่อกี้เดินขึ้นมาสักพักหนึ่งอะเสียงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย นี่ใกล้จะถึงแล้วเนาะ ใกล้จะถึงยัง
ไกลแล้วครับไกล
ใกล้แล้วเนาะโอ
ผมได้ยินอะไรเหมือนคนเรียกให้เข้าไป
เค ปะ ใช่เหรอ
ขวามือ
ตรงไหน
เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีก ไกลแล้วครับไกลแล้วพี่
อุ้ยขนลุกว่ะ ตรงนี้เหมือนกับหลวงพ่อหรือพระเนี่ย ท่านปลูก กล้วยปลูกอะไรไว้นะครับ
ครับ
แล้วทีนี้เหมือนท่านเล่นของจนสติท่านหลุดนะ สติท่านหลุดนะแล้วกลายเป็นว่าของเข้าตัว แล้วบริเวณเขาด้านบนเนี่ยที่พี่ไม่ใช่เนี่ย เป็นไรมดกัด
ได้ยินเสียงเหมือน คนแบบนี้ครับ
เหรอ
ฝั่งซ้ายมือเมื่อกี้
ใช่เหรอ
หลอนหรือเปล่า แต่เสียงชัดมากเลยเมื่อกี้
เฮ้ยขนลุกว่ะ นู่นนะครับ เป็นกุฏิพระนะครับคุณผู้ชม เป็นเหมือนกับเขาท่านมาอาศัยอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วเล่นของแล้วของเข้าตัว เฮ้ย หลวงพ่อ
โอ้โห
ใช่หลวงพ่อไหมครับ เพราะเมื่อกี้เราขับรถกันมาไกลมากคุณผู้ชม เย็ดเค เฮ้ย เดี๋ยว เสียงอะไรอะ เอาไปฉายไหม
เสียงมาเป็นระยะระยะนะพี่
ใช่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 
คุณผมหลอนว่ะ
เฮ้ย โอ้ยหลอนว่ะ เฮ้ยขนลุกเลยคุณผู้ชม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เสียงมันใครวิ่งอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ
เดี๋ยวไปใช้ ไม่มันเป็นป่าเลยนะพี่
เฮ้ย เสียงใครเรียกวะ ชิบหายมารอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนผมลุกขนลุก
ขนลุกวะ นั่นยังอยู่ในป่า ไฟฉายมาส่องหน่อย
โอเคพี่
โอ้โหแล้วกูจะมุดเข้าไปยังไงวะเนี่ย
โอ้โห ขนลุกจริง
เฮ้ยขนลุกเลย
แล้วพี่ได้ยินเสียงคนเฮ้ยไหม
ได้ยิน เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงไอด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮียรอบเลย
เอาเลย ไงต่อพี่ โอ้
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวขอตั้งสติแป๊บนึงนะคุณผู้ชมครับ
ขาผมแข็งอะ
นั่งหายใจหายคอกันได้ พักหนึ่ง เนาะ
มัน
เสียงอะไรก็ไม่รู้
ใช่ครับพี่
เต็มไปหมดเลย แล้วดูนะครับ ข้าวของนี่ยังสมบูรณ์เฮ้ยเสียงอะไรวะ เดี๋ยวเรามาสำรวจด้านหลังกันก่อน อันนี้มันเขาเรียกอะไรจอมปลวกวะ
บอกเลยหินนกไม่รู้
ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว
แต่มีพระ
มีพระหักด้วยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
น่ากลัวว่ะ โคตรหลอนเลย แล้วนี่คืออะไรห้องน้ำ
มีห้องน้ำตรงนี้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวระวัง
มันขึ้นยากพี่ โอ้ย
คือเหมือนกับไม่มีใครอยู่มานานมากแล้วอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยไปดูดิ
เสียงอะไรพี่ มีอะไรหล่นใส่หลังคา
อะไรหล่นใส่หลังคา เสียงมันดังมาแถวๆนี้ป่ะ เฮ้ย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 อะไรวะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
เห็นมัน เหมือนอะไรเหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวมันไง เดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมครับ
พี่หายใจไม่ออก
ต้องขออภัยจริงๆตกใจจริงๆเมื่อกี้เหมือนผมเห็นเหมือนมีคนห่มจีวร
ใช่ครับ ยืนคล้ายๆแบบอยู่ตรงนั้นอะข้างๆอะ
หรือว่ากูมโนวะ ไม่มีนึกว่าตาฝาด
ไม่แต่ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะคือพี่มองไปเนี่ยพี่สังเกตพี่จะดูตรงนี้ว่ามันเสียงอะไรไง
โอ้ ขาดแท้
ตรงนี้ยังไม่ได้มาสำรวจนะ เอ้า ไม่มี โอ้ยหลอน อาจจะตาฝาดก็ได้เดี๋ยวต้องไปกอกล้องดูก่อน
โอเคครับพี่เพราะว่า ไม่รู้ตาฝาดหรือไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งวะ
นี่บ้า เฮ้ยมันเหมือนคนวิ่งมา
เหมือนอะไรวิ่งอะ หลวงตา ใช่หลวงตาไหมครับ
โอ้โห มันเก่ามากมันทรุดโทรมมากเลยพี่
ใช่ใช่ คือของไม่หายเนาะ บาดเบิดอะไรก็อยู่ ถ้าหลวงตา เมื่อกี้ถ้าเป็นหลวงตามาปรากฏตัว สำแดงอิทธิฤทธิ์อะไรก็ได้ให้พวกเราเห็นหน่อย เดี๋ยวพวกเราอาจจะทำบุญให้ โอเคเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย ขอโทษครับคำหยาบ
เฮ้ย อยู่กันสองคนนะคุณผู้ชม
โอ้โหตอนนี้ผมพูดอะไรไม่ออกแล้วพี่
แล้วดูบาดเปิดเต็มไปหมดเลย
บาดแตกหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมเหมือนบาดเล่นของอะ คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ โคตรหลอนเลยอะ คือ เรามาเห็นบาตรตรงนี้ ซึ่งเอาจริงๆนะ ไม่น่าแบบทิ้งไว้อย่างนี้เลยน่าจะเอาไปแบบ ไปถวายไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเมื่อกี้ ที่ตัวเห็นตรงบริเวณนั้นน่ะ มันเป็นเหมือนกับอะไรเหลืองๆสลัวสลัว
ใช่ใช่
เนาะ
ใช่
และตรงบริเวณรอบๆดูนะครับคุณผู้ชม เป็นป่า ซึ่งเฮ้ยอะไรวะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยนกมานี่ดิ
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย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 ไปไหนมานี่มานี่มานี่ เฮ้ยเชี่ยแล้ววิ่งมาไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยคุณผู้ชมครับขออนุญาตจริงๆตกใจมากๆเมื่อกี้เห็นไหม พี่เห็นชัดๆเลย
นั่งเลยพี่ นั่งเลยนั่งตรงนั้นเลยใช่ครับพี่โอ้โห
นั่งเลยใช่ไหม
ผมเกือบเตลิดไปนู่นแล้ว
เฮียดีนะดึงสติมาทันไม่ใช่หรอกกลัวหลงป่าป่าทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวพี่
เนี่ยเมื่อกี้เอาไฟฉายมาดิ
ครับ
ไม่ทันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
ผมยัง ไม่รู้ว่ากล้องเห็นเปล่าเมื่อกี้ตกใจไง
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแต่ตาเห็นชัดเลยอะ
นี่ผมจะ วิ่งเตลิดไปนู่นแล้วไง
เหี้ย คือต้องบอกอย่างนี้ว่าตกใจมากคุณผู้ชม ตกใจจริงๆนะครับเพราะว่า มันเป็นที่ใหม่สำหรับพี่ด้วย
ครับ
เนาะไม่เคยมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันแรงขนาดไหน
ผมก็
แต่ที่แน่ๆเห็น2 รอบแล้ว เดินโดนรับน้องแต่ตอนเดินขึ้นมา
ใช่เสียงแบบมาแบบ เยอะ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว วันหลัง ไปโลกองกอยกัน
โอเคครับ
เนาะ
ได้ครับ
วันนี้คือเดี๋ยวกลางวันผมขอขึ้นมาสำรวจอีกทีนึงดีกว่าเพราะกลางคืนมันมืดตื้อๆมันมองอะไรไม่เห็น นะครับ โอเค
มืดมากเลย
อ่ะโอเคครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องคู่แฝดล่าผีอ่ะตามรูปที่ผมให้ดูนี้นะครับฝากพี่เพื่อนทุกคนเข้าไปกดไลค์ให้น้องหน่อยนะครับนะเพราะว่าน้องสองคน ค่อนข้างสู้ชีวิตนะครับอยู่กับพ่อกับแม่น้องเกิดมาร่างกาย ไม่สมประกอบนะครับนะช่วยน้องหน่อยนะครับแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวน้องชายเขาคู่แฝดเขาเนี่ยจะมาล่าท้าผีกับผมเพื่อที่จะวันหนึ่งเนี่ยมีเงินจาก YouTube เนี่ยเขาจะได้ไปจุนเจือครอบครัวเขานะครับนะฝากพี่เพื่อนทุกคน เข้าไปติดตามให้หน่อยนะเดี๋ยวเราจะได้เจอกับ location ที่ ยิ่งกว่านี้อีกนะครับแค่นี้ยังแค่นี้เลย เดี๋ยวยังไงวันนี้ขออนุญาตลงก่อนดึกมากแล้วนะเพราะเราต้องเดินลงไปอีกไกลนะครับนะ
แต่ใจผมสั่นมากเลย
ใจสั่นมากใช่ไหมโอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่ครับ